ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง กับพบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่านะครับ มื้อนี้ นำนกต่ออีกตัวหนึ่งครับ เจ้าองค์บากครับ เอ่อเจ้าองค์บากลงสนามจริงเลยครับมื้อนี้พี่น้อง เอ่อโอเจ้าองค์บากนี่เป็นนกเสียงกลางลงมาครับ เอ่อเป็นนกก็มีคารมอยู่ครับที่ลงคลิปมื้อนั้น แล้วก็มีอ่างเป็นบางยกครับอ่างเทละคำสองคำถึงสามคำครับ แต่บางยกบ่มีบางยกมีครับคำหนึ่ง สองคำก็แล้วแต่ครับ นกเจ้าองค์บากนี่ได้มาแต่บุญทลิกครับ พุละเมืองอุบล แต่ว่าเพิ่นขาดต่อมา สองปีแล้วครับ ขาดต่อมาสองปี ก็เลยมาเคาะสนิมเบิ่งครับหลังจากทดสอบอยู่บ้าน เนาะสำหรับเจ้าองค์บาก เสียงกลาง นะครับ ขันอยู่พี่น้อง ใส่ไม้สาวแล้วก็ย่างลงมาตั้งกล้องแล้วก็ขันเลยครับ ใส่ไว้ต้นกรุงครับ ใส่ไว้ต้นกรุงพี่น้อง เพิ่นก็โยนหาอยู่ครับนกป่าก็มีอยู่ครับเสียงอยู่ไกลๆครับ ใส่เดินหม่องเขาเจ้ากำลังปลูกอ้อยใหม่ครับอยู่นี่ ก็สิได้ยินเสียงบ่ท่อนล่ะครับ มีนกป่าเข้ามาใกล้จักตัวพี่น้อง ยี่สิบนาทีผ่านไปแล้วครับ เพิ่นก็โยนหาอยู่จั่งซั้นล่ะครับเจ้าองค์บากครับ พี่น้องที่ได้ยินบ่เท่านั้นล่ะอยู่ไกลกันเติบอยู่ครับ มาบ่ถืกปองอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ออกมาช่วงเช้าครับ สองโมงเช้าออกมาครับ โอ้มีริ้วเป็นบางคำพร้อมครับเพิ่นนี่ รอเบิ่งจักชั่วโมงครับคันบ่มีก็สามโมงก็สิพาเพิ่นเมือแล้วครับ สามโมงเช้า ก็ถือว่าเคาะสนิมเพิ่นก็ยัง ไว้ลายคือเก่าอยู่ครับ วางไม้ก็ขันเลยพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นเป็นนก สาวหาดีอยู่ครับโยนหาดีตลอดครับวงนอก นะครับ ขันตลอดเลยพี่น้อง แต่ว่ารอเบิ่งวงในครับ ว่าวงในเพิ่นสิเป็นแนวใด เนาะ สิมีนกมาหาเพิ่นบ่ แต่ว่าวงนอกนี่ถือว่าผ่านแล้วครับ โยนหาดี ตลอดสลับกับเรียกครับ อายุกงเพิ่นก็ได้สี่ปีนี่ครับ อายุกงสี่ปีนี่เจ้าองค์บาก ตามที่ออกมามื้อนี้ก็ถือว่าโยนหานี่วงนอกถือว่าผ่านครับ ก็รอเบิ่งวงในนะครับ ยามโยนหาเพิ่นก็ หมุน ด้านนั้นด้านนี้โยนหาดีอยู่ครับ ตามที่เบิ่งนี่นะครับในภาพ ก็ถือว่านิ่งอยู่ครับตอนนี้ หันรอบ สามทิศสี่ทิศก็โยนด้านนั้นด้านนี้ ก็ถือว่า เพิ่นเฮ็ดมื้อนี้เนาะ ตามที่เบิ่งนะครับ สิมีนกมาหาให้บ่น้อครับบัดนี้ ลุ้นเบิ่งตอนให้ที่นกมาใกล้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเท่านั้นครับ เรียกแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ สงสัยเห็นนกเขาชวาครับ